พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ครับพาไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาครับเป็นเหตุการณ์นาทีที่ชายหนุ่มคนหนึ่งครับขี่รถจักรยานยนต์มานะครับแล้วมาเจอกับกระแสน้ำท่วมทางปรากฏว่าถูกน้ำพัดเสียหลักตกข้างทางครับ
จมแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับภาพนาทีชีวิตนะครับ ชายคนนี้วัยสี่สิบปีครับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยฝ่ากระแสน้ำมานะฮะ
ครับ
คือน้ำในพื้นที่เนี่ยเอ่อท่วมพื้นผิวถนนไปแล้วครับ
ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเสียหลักพลัดตกลงไปข้างทาง ข้างทางเป็นคลองเนี่ยครับ แล้วในคลองปริมาณน้ำนี่มากแล้วอย่างที่เราเห็นนะครับน้ำไหลแรงไหลเชี่ยวฮะ แล้วน้ำลึกด้วยนะครับ
ค่ะ
ทำให้พัดร่างของชายคนนี้ไปไกลกว่าสี่ร้อยเมตรครับแล้วไปติดอยู่กับกอสวัสดิ์ที่ใต้สะพาน
โอ้โฮ
เคราะห์ดีนะครับมีชาวบ้านเนี่ยเขามาเห็นเหตุการณ์ครับ
ค่ะ
ก็เร่งให้การช่วยเหลือโยนเชือกไปให้ชายคนนี้จับครับหลังจากนั้นก็รีบกันช่วยเหลือดึงตัวขึ้นมาได้ทันก่อนที่เจ้าตัวจะหมดแรงครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าทิ้งระยะไปมากกว่านี้เนี่ย จะหมดแรงไปหรือเปล่านะฮะ
อืมจะโดนน้ำพัดไปไกลแค่ไหนอะ
โอ้นี่
โอ
ดูสิน้ำเนี่ยไหลไม่
้
ไม่มีแรงที่จะพยุงตัวเองขึ้นมาเลย
หยุด ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีคนช่วยดึงช่วยลากขึ้นมานะโอ้โห
เพราะว่าโดนน้ำพัดนี่
เหนื่อย
เฉพาะตัวก็ก็ไม่สามารถสู้กับกระแสน้ำได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องปล่อยตัวให้ไหลไปตามน้ำเนี่ยครับโอ้โหอันตรายมากครับนี่ฮะสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนี่ที่จังหวัดสงขลานะครับ พาคุณผู้ชมไปดูอีกสถานการณ์หนึ่งนะครับที่พัทลุงครับไปดูนี่ครับเส้นทางรางรถไฟกลายเป็นแบบนี้ครับ นี่คือบริเวณสถานีหานเทานะครับที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงครับกระแสน้ำป่าเนี่ยนะครับก็ยังคงไหลบ่านะครับกัดเซาะรางเป็นระยะทางยาวนะครับส่งผลทำให้เดินรถได้แค่ช่วงจังหวัดนครศรีธรรมราชกับพัทลุงเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือสุไหงโกลกกับสถานีจะนะเท่านั้นครับ ก็ส่งผลทำให้บรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่บรรยากาศนั้นเงียบเหงา เพราะว่าการรถไฟสั่งงดเดินรถทุกขบวนครับจากเหตุน้ำท่วมกันเซาะรางรถไฟแล้วก็ดินสไลด์ด้วยครับทำให้รถไฟเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางผ่านได้นะครับผู้ที่จะใช้บริการรถไฟสายใต้ในช่วงนี้ยังต้องติดตามสถานการณ์กันรายวัน
อืม
จะเดินทางจากสถานีไหนไปสถานีไหนตรวจสอบก่อนนะฮะเพราะว่าบางสถานีนี่เดินทางไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเดินทางไม่ได้เนี่ยเป็นระยะทางยาวเลยอาจจะได้เพียงแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นในบางพื้นที่นะครับก็ต้องตรวจสอบกันหน่อย ส่วนอีกภาพหนึ่งครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ฮะนี่เป็นตำรวจนายหนึ่งสังกัดสภ.หัดใหญ่นะครับ อาศัยอยู่ในแฟลตตำรวจครับ แฟลตตำรวจชั้นสี่ชั้นบนสุดนะฮะ
อยู่ชั้นสี่ชั้น
ครับ
นี่ชั้นบนสุดนะครับ
บนเหรอ แต่น้ำนี่เขามาอย่างกระท่วมมาเลย
ฝนตกหนักครับ
อ๋
อ๋อตกใจ
คือน้ำมา
อ
นึก
จากน้ำฝน
นึกว่าน้ำท่วมขึ้นมาถึงชั้นสี่
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้ท่วมถึงชั้นสี่แต่ว่าน้ำจากหลังคาเนี่ยครับ
โอ้ย
คือฝนตกหนักมากแล้ว
ค่ะ
แล้วตัวหลังคาเนี่ยรับน้ำไม่ไหวครับน้ำมันทะลักเข้ามานะฮะทะลุดัดฟ้ามาแล้วก็ไหลลงมาตามฝ้าเพดานนะครับจนนองเต็มพื้นไปหมดครับคุณผู้ชมครับ
แสดงว่ามันระบายออกไม่ทันครับ
ไม่ทันจริงๆฮะ
มันก็ท่วมตรงดาดฟ้าครับแล้วมันก็ไหลเอ่อลงมาด้านล่าง
ใช่ใช่ ครับทางห้องน้ำห้องนอนห้องครัวนะครับ
โอ้โห
เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยนะครับโอ้โหเปียกไปหมดครับ ตำรวจบอกว่าเหมือนกับตากไว้กลางฝนยังไงอย่างนั้นนะ
โอ้โห
อยู่ชั้นสี่คิดว่าจะรอด
โอ้ ค่ะ
แหมไม่รอดมาจากข้างบนนะน้ำครับ
ไม่ใช่แค่เสื้อผงเสื้อผ้านะที่นอน ของใช้ต่างๆอยู่ในอาคารก็เรียบร้อย
อืม เสียหายหมดนะครับเสียหายหมดเนี่ยคุณตำรวจบอกว่าโอ้โหเซ็งเลยครับไม่คิดว่านี่อยู่ชั้นสูงแล้วนะอยู่ชั้นสี่แล้ว ก็ถูกน้ำท่วมได้เหมือนกันครับ
โอ้โห
มาจากน้ำฝนด้านบนนะครับ
ไม่รอดนะโดนน้ำฝน
เอาไปที่พัทลุงนิดนึงครับคุณผู้ชมครับฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องนะครับส่งผลทำให้มวลน้ำเนี่ยไหลเข้าท่วมพื้นที่ราบลุ่มนะครับโรงเรียนหลายแห่งเนี่ยตอนนี้จมบาดาลครับใช้คำว่าจมบาดาลครับเพราะว่าในพื้นที่ตำบลนาโหนดที่โรงเรียนวัดหัวหมอนนะครับแล้วก็ที่ตัววัดหัวหมอนด้วยนะครับทั้งโรงเรียนทั้งวัดเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรครับถนนหน้าโรงเรียนถูกน้ำท่วมสูงรถทุกชนิดนี่ไม่สามารถผ่านได้นะครับ
ค่ะ
แล้วล่าสุดนะครับทางจังหวัดได้ประกาศให้โรงเรียนในสังกัดการประถมศึกษาและมัธยมศึกษาทุกโรงเรียนทุกแห่งนะครับปิดการเรียนการสอนชั่วคราวโดยให้เปลี่ยนมาใช้วิธีการเรียนออนไลน์แทนนะครับ
ค่ะ
แล้วช่วงนี้ก็อาจจะต้อง อาดูกันหน่อยว่าเด็กๆเนี่ยที่บ้านสถานการณ์เป็นอย่างไรออนไลน์บางทีก็อาจจะออนไลน์ไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับอาจจะต้องวางแผนเรื่องของการเรียนการสอนกันหน่อยในสถานการณ์ล่าสุดในหลายพื้นที่หลายจังหวัดภาคใต้ของเราตอนนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้
อืม ค่ะ
ครับ
อืมเจอฝนเยอะนะคะ
ครับ